สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับแม่บ้าน DIY วันนี้จะมาชวนทำขนมปังกาแฟทานกันค่ะ สูตรนี้ไม่มีเครื่องนวดก็ทำได้ค่ะ นวดมือง่ายๆเลย เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีเป็นแป้งขนมปัง สองร้อยสี่สิบ กรัม น้ำตาลทราย สามสิบห้า กรัม ยีสต์ หนึ่ง ช้อนชา เกลือ หนึ่งทับสี่ ช้อนชา นมจืด หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร เนยเค็ม สามสิบห้า กรัม ไข่ไก่เบอร์สอง หนึ่งฟองเดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะ เราจะผสมในส่วนของแห้งก่อนเลย ก็จะมีเป็นแป้งขนมปัง มีเกลือ มีน้ำตาล แล้วก็มียีสต์ค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ เข้ากันดีแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของเปียกกันนะคะ ก็จะมีนมแล้วก็ไข่ไก่ค่ะ ตอกไข่ลงไปในนมนะคะ เสร็จแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้วก็นำไปเทใส่ในส่วนผสมของแห้งได้เลยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันจนหมดผงแป้งเลยค่ะ พอหมดผงแป้งดีแล้วให้ใส่เนยลงไปค่ะ จากนั้นก็ใช้มือนวดให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปนวดบนพื้นแข็งๆนะคะ ใช้เวลานวดประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ หรือจะดูจากแป้งพอเขามีความเนียนก็ใช้ได้แล้วค่ะ พอได้เนื้อเนียนประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการพักแป้งไว้นะคะ หนึ่งชั่วโมงค่ะ ระหว่างที่เราพักแป้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนผสมของหน้าขนมปังค่ะ ส่วนผสมก็จะมีเป็นน้ำตาลไอซิ่งค่ะ ห้าสิบห้า กรัม แป้งสาลี หกสิบ กรัม เนยเค็ม หกสิบ กรัม ไข่ไก่เบอร์สอง ครึ่งฟอง ผงกาแฟสำเร็จรูป หนึ่ง ช้อนชากับอีกหนึ่งทับสี่ช้อนชาค่ะ น้ำร้อน หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ผสมผงกาแฟในน้ำร้อนนะคะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันแล้วพักไว้ก่อนค่ะ ใส่เนยลงไปในชามผสมนะคะ เสร็จแล้วก็ตีให้เขาขึ้นฟูเล็กน้อยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลไอซิ่งค่ะ ตีเนยกับน้ำตาลให้เข้ากันดีเลยค่ะ รู้สึกว่าชามผสมจะเล็กไปนะคะ เดี๋ยวเล็กขออนุญาตเปลี่ยนชามใบใหม่ค่ะ เข้ากันประมาณนี้ก็ใส่ผงกาแฟที่ละลายไว้ลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยไข่ไก่ใช้แค่ครึ่งฟองพอนะคะ อันนี้ที่เล็กตีไว้ตีไว้หนึ่งฟองค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีจนเนื้อเนียนเลยค่ะ ส่วนผสมเนียนประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ร่อนแป้งสาลีผงโกโก้ลงไปค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีจนเป็นเนื้อเนียนเลยค่ะ ส่วนผสมเข้ากันเป็นเนื้อเนียนแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักส่วนผสมใส่ถุงบีบแล้วพักไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้แป้งที่พักไว้ก็ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ สังเกตแป้งนะคะ เขาจะฟูขึ้นเป็นสองเท่าแบบนี้ค่ะ ทำการชกไล่ลมแล้วนำแป้งออกมานวดบนพื้นแข็งนะคะ เพื่อไล่ลมออกเล็กน้อยค่ะ รวบแป้งให้ตึงนะคะ คลึงแป้งให้เป็นก้อนกลมๆแบบนี้ค่ะ เราจะตัดแบ่งแป้งออกเป็นทั้งหมดหกชิ้นนะคะ ถ้าใครทำขายแนะนำให้ชั่งจะได้เท่าๆกันค่ะ เสร็จแล้วก็รวบแป้งแล้วคลึงให้เป็นก้อนกลมๆค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ไส้เนยลงไปนะคะ เนยอันนี้เล็กตัดเป็นก้อนๆแล้วก็นำไปแช่เย็นค่ะ แผ่แป้งออกเล็กน้อยนะคะ แล้วก็วางเนยลงไปตรงกลาง จับจีบแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดให้สนิท ถ้าปิดไม่สนิทเวลาอบเนยเขาจะไหลออกมาค่ะ คลึงจัดทรงให้เขาเป็นก้อนกลมๆนะคะ เสร็จแล้วก็ไปวางพักในถาดไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ทำไปเรื่อยๆจนครบทั้งหมดหกลูกเลยค่ะ ครบทั้งหมดหกลูกแล้วเดี๋ยวเราจะแรปพลาสติกคลุมหรือไม่ก็หาผ้าคลุมนะคะ พักแป้งทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีค่ะ ครบเวลา ยี่สิบ นาทีสังเกตแป้งเขาจะฟูขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ตัดปลายถุงบีบออกนะคะ เสร็จแล้วก็บีบวนแบบนี้ให้ทั่วทั้งหน้าขนมเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วก็นำไปเข้าเตาอบกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขนมปังกาแฟตัวหน้าเขาจะมีความกรอบเล็กน้อยแบบนี้นะคะ หอมกาแฟหอมเนยมากๆเลยค่ะ ใครชอบก็ไปลองทำตามกันดูนะคะ สุดท้ายเล็กฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องแม่บ้าน DIY ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ